ผลิตภัณฑ์ของหัวคนป่า สวยไม่สวยก็ดูเอานะครับ
เคได้รับฉบับหัวคนป่าวันนี้เราอยู่ที่อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร
ทีนี้บ้านเหล่าสามัคคีภูแผงม้า อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร เนี่ยผลิตภัณฑ์ของหัวคนป่า อืม สวยไม่สวยก็ดูเอานะครับ <laughs>